มีไมตรีแชแนลมาแล้วค่ะ วันนี้มีไมตรีแชแนลนะคะ เราอยู่กันที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ อำเภอบ้านฉาง นอกจากจะเป็นที่ตั้งของสนามบินอุตภเปาแล้ว ที่นี่ยังมีทะเลด้วยค่ะ วันนี้มีไมตรีแชแนลจะพาชาวล้อชาววิวไปเที่ยวทะเลกัน ดูว่าเป็นไปได้ไหมนะคะ สำหรับหาดที่เราจะไปกันในวันนี้นะคะ มีชื่อว่าหาดพลาค่ะ วิธีการไปที่ง่ายที่สุดก็คือตั้ง Google Map ไปนะคะ ตั้งว่าหาดพลา อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองค่ะ คนขับรถขอกาแฟก่อนเหมือนเดิมนะคะ และเมื่อได้กาแฟแล้ว เราก็เดินทางกันต่อเลยค่ะ เส้นทางที่เรามาในวันนี้นะคะ ถ้ามาจากกรุงเทพก็ง่ายเลยค่ะ เพราะว่าหาดพลาเนี่ย เป็นหาดที่ถ้ามากับมอเตอร์เวย์ ก็จะเป็นหาดที่ใกล้ที่สุดเลยค่ะ ตามป้ายไปอย่างเดียวเลยนะคะ ป้ายสีเขียวๆเขียนว่าหาดพลาค่ะ ชิดซ้ายเลยนะคะ ทางมีไมตรีก็ไม่แน่ใจนะคะว่าท่านที่จะเดินทางมาหาดมาหาดพลาจะเดินทางมาจากทางไหน ส่วนเราเนี่ยเสมือนกับว่าเดินทางมาจากอำเภอเมืองระยองนะคะ หรือว่าตัวอำเภอบ้านฉางนั่นแหละค่ะ แล้วก็ใช้เส้นทางนี้ง่ายที่สุดเลยค่ะ มาถึงแยกนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะ และเมื่อมาถึงจุดนี้นะคะ ก็จะเห็นป้ายบอกทางว่าหาดพลาหาดพยูนหาดน้ำรินให้ตรงไปค่ะ แล้วก็ตรงอย่างเดียวเลย จนกระทั่งถึงจุดนี้ เห็นทิวสนที่ลู่ลมนั้นไหมคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าเราใกล้ทะเลมากๆแล้วค่ะ ตรงจุดนี้สุดทางก็จะเจอตาลคู่ซีฟู้ด เป็นร้านซีฟู้ดชื่อดังของที่นี่นะคะ ส่วนเราเลี้ยวขวามาเลยค่ะ โซนซ้ายมือนี้นะคะ ถ้าเป็นวันหยุดก็จะมีสตรีทฟู้ดมาขายเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนวันที่เรามาเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็พอจะมีนะคะ เลือกจับจ่ายซื้อหาได้ตามสะดวกได้ตามชอบเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ อีกวันหนึ่งที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เราก็ขอไปสำรวจอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สรุปก็คือคลิปนี้เราใช้เวลาถ่ายทำสองวันด้วยกันนะคะ ก็จะดูร้านค้าเนี่ยหนาตาขึ้นกว่าวันหยุดนะคะตฤกษ์นิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีร่มแล้วก็เตียงผ้าใบไว้คอยบริการค่ะ โซนนี้เนี่ยนะคะ โซนข้างหลัง สตรีทฟู้ดเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมเล่นน้ำกันเนื่องจากว่าเป็นหินโสโครกนะคะ เป็นหาดหินก็เลยไม่มีการเล่นน้ำกัน ชมวิวได้เฉยๆนะ แต่เราจะไปยังอีกจุดหนึ่งค่ะ ขับออกจากลานสตรีทฟู้ดตรงนี้นะคะ เลี้ยวซ้าย ถ้าไม่เลี้ยวเข้าสตรีทฟู้ดตรงนี้ก็คือตรงมาเลยนะคะ ส่วนที่เป็นซ้ายมือเนี่ยนะคะ จะเป็นที่จอดรถตามแนวยาวไปเลยค่ะ ส่วนขวามือจะเป็นร้านค้าชุมชนนะคะ ก็เป็นร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้าต่างๆนะคะ ไว้คอยอำนวยความสะดวกและบริการผู้ที่มาเยือนและนักท่องเที่ยวค่ะ พอรถจอดปุ๊บ ลมทะเลก็มาทักทายเลยค่ะ เอาละรีวิวพื้นที่เป็นส่วนลานจอดรถกันดีกว่านะคะ สบายมาก เป็นพื้นคอนกรีตนะคะ ที่ไม่มีความลำบาก ถึงแม้ว่าข้างหน้าจะเป็น อ่า เป็นหาดทรายใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ยส่วนจอดรถก็จะเป็นพื้นคอนกรีต พื้นถนนค่ะ ส่วนตรงกันข้ามตรงนี้นะคะ คือสำนักงานเทศบาลตำบลพลา ถ้ามาที่นี่ไม่ถูก เซต Google Map เป็นสำนักงานเทศบาลตำบลพลาก็ได้ค่ะ ว้าว นึกออกแล้วใช่ไหมคะว่าวีลแชร์จะไปชมชายหาดได้อย่างไร เพราะที่นี่เขาจัดสรรถนนอิฐบล็อกแบบนี้ให้กับวีลแชร์ค่ะ ขวามือนี้คือป้านอมซีฟู้ดนะคะ เราก็เดินกันสบายๆค่ะ ถามว่าขรุขระไหม ก็มีส่วนที่ขรุขระบ้างนะคะ แต่ดีกว่าเข็นบนหาดทรายเยอะเลยค่ะ ส่วนที่ชิดทะเลก็แอบจะมีนะคะ มีเป็นอิฐบล็อกเหมือนกัน แต่ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ไปสัมผัสถึงจุดนั้นค่ะ อันที่จริงแล้วนะคะ ถนนเล็กๆ เส้นทางเล็กๆนี้นะคะ ไม่ได้มีไว้สำหรับวีลแชร์แค่เพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าจักรยานเด็กเล็กๆนะคะ แล้วก็ของเข็นของต่างๆ ก็สามารถที่จะทำได้ตรงนี้นะคะ เดินสะดวกค่ะ เดินสะดวกมากๆเลย สำหรับท่านที่เดินไม่ค่อยถนัดนะคะ ใช้ไม้เท้า อันนี้ก็เป็นไปได้ที่จะมาเดินชมชายหาด แล้วก็สัมผัสลมทะเลเย็นสบายแบบนี้ค่ะ และที่นี่นะคะก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกพอสมควรเลยค่ะ มีเปลให้เช่านะคะ มีเสื่อให้เช่าด้วย มีห่วงยาง และมีอาหารสตรีทฟู้ดที่คอยนำมาขายให้กับคนที่มาพักผ่อนกันเรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนเราสองคนก็เดินชมวิวมาเรื่อยๆเอื่อยๆนะคะ พอเมื่อยก็จอดค่ะ สำหรับชาววิวอย่างมีไมตรีแล้ว การได้เข้าใกล้ทะเลมากขนาดนี้ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆแล้วค่ะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ยากที่เท้าเราจะสามารถไปแตะทะเลได้เหมือนคนปกติคนอื่นๆนะคะ รับลมทะเลเย็นๆ แสงแดดอุ่นๆ แล้วทะเลที่ส่งเสียงสู้สู้ แค่นี้ก็ดีงามที่สุดเลยล่ะค่ะ แอบไปอ่านมานะคะว่าหาดพลาเนี่ยคำว่าพลามีความหมายว่าอย่างไร ก็พบว่ามีข้อสันนิษฐานอยู่สองประการด้วยกันค่ะ ประการแรกก็คือในสมัยกรุงธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ท่านทรงยกพลขึ้นบกที่นี่ระหว่างที่เดินทางไปปราบกบฏเมืองจันทบุรี เมื่อยกพลขึ้นบกตรงนี้ก็เหนื่อยนะคะ พักล้าอาจจะเรียกเพี้ยนมาเป็นพลาหรือพลาในปัจจุบันนะคะ หรืออีกข้อสันนิษฐานหนึ่งอาจจะเป็นที่ว่ามีพืชท้องถิ่นชนิดหนึ่งชื่อว่าต้นพลานะคะ ที่ขึ้นอยู่มากในที่พื้นที่แห่งนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นพลาตัวที่เป็นต้นไม้ก็ได้ค่ะ และหาดพลาแห่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นหาดที่ใครๆสามารถมาใช้พื้นที่ปูเสื่อได้เลย ก็จะมีอีกโซนหนึ่งนะคะ เป็นโซนที่ร้านค้าชุมชน ได้จัดบริการเตียงผ้าใบและร่มค่ะ โซนนี้ก็สะดวกสบายดีนะคะ มาเช่าเตียงผ้าใบมารับทานอาหารอยู่หน้าหาดแบบนี้สวยๆแบบนี้ ก็เป็นการใช้เวลากับเพื่อนฝูงนะคะ คนรักครอบครัวได้สบายๆอีกวันหนึ่งอะค่ะ ที่นี่สามารถมาได้ตั้งแต่สายๆถึงเย็นๆเลยนะคะ ถึงแม้กิจกรรมจะดูไม่หลากหลาย แต่การดูทะเล ดูเด็กๆเล่นน้ำทะเลหรือว่าจะเล่นน้ำทะเลกันเอง มันก็ฟินมากเลยนะคะ ชายหาดพลาที่สวยสะอาดตา เป็นที่พักผ่อน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามได้ขนาดนี้ ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆจิตอาสา ที่เรามักจะเห็นภาพของการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเก็บขยะนะคะ ทำนุบำรุงพื้นที่ให้ชายหาดพลาวันนี้สวยงามอย่างที่เห็นในภาพค่ะ เจ๋งมากๆเลยนะคะ สุดยอดไปเลย เราเดินมาแล้วก็เดินค่อยๆเดินกลับกันค่ะ จะสังเกตได้ว่าลมเนี่ยมีตลอดเลยนะคะ พัดปลิวไสวเลย ถ้าใครเมื่อยนะคะ แวะพักนวดตรงนี้ก็ได้นะ ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์ค่ะ อย่างน้องนกน้อยตัวนี้ก็ไม่กลัวเราเลยนะคะ เดินผ่านอย่างชิลเลย และเราก็ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด ณที่แห่งนี้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้เก็บรักษาความสวยงามแบ่งปันกับคนอื่นๆได้อีกด้วย ถ้าไม่มีห่วงยางมา ก็มีห่วงยางบริการเช่าค่ะ ตะกี้ผ่านมารอบหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ มีเสื่อบริการให้เช่าค่ะ เสื่อยี่สิบ เปลผูกไม่แน่ใจ เก้าอี้ผ้าใบสามสิบ ยางมีแบบสี่สิบและห้าสิบ เอ๊ะหรือหกสิบนะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> ชายหาดก็สวยประมาณนึงอะค่ะ ทรายอาจจะไม่ได้ขาวมาก แต่ก็สะอาดตาอยู่นะคะ แล้วเราก็แวะมาทานมื้อเที่ยงกันที่ป้านอมซีฟู้ดนะคะ จุดเริ่มที่เรามาตะกี้นี่เองนะคะ เลือกอาหารมาสี่อย่างนะคะ แล้วก็ลองสั่งดูค่ะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งในการรอนะคะ เพราะน้องๆเสิร์ฟมีแค่สองคนค่ะ มีพี่ๆน้องๆ พาของทอดมาขาย ก็เลยอุดหนุนรองท้องไปก่อน ประมาณครึ่งท้องแล้วล่ะค่ะ แล้วอาหารก็มาเสิร์ฟนะคะ มาพร้อมกันหมดเลย รสชาติก็โอเคอยู่นะคะ แต่คนอวบเนี่ยเขาชอบกินตำมะม่วงค่ะ อร่อยมากเลย แซ่บๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ของการรับประทานไปชมวิวไปค่ะ ชมวิวไปทานไปได้พักหนึ่งก็เรียบร้อยนะคะ ชำระเงินแล้วก็เดินทางกลับค่ะ ใช้เส้นทางที่สะดวกสบายเหมือนเดิม สรุปแล้วก็คือชายหาดพลานี้นะคะ พวกเราสามารถมาเที่ยวได้สบายสบายเลยค่ะ ต้องขอบคุณวิสัยทัศน์ของผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะคะ ที่จัดสรรตรงนี้มาให้พวกเราค่ะ วีลแชร์ไปได้ ทุกคนไปได้จริงๆอะค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ในโซนของห้องน้ำก็แอบเห็นว่ามีห้องพิเศษด้วยนะ น่าดีใจนะคะว่าสถานที่ต่างๆ เริ่มให้ความสำคัญกับอารยสถาปัตย์กันแล้วอย่างจริงจัง ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกสถานะ สามารถออกมาใช้ชีวิตข้างนอกบ้านได้ค่ะ และมาถึงตรงนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้กับมีไมตรีแชนแนลในทุกช่องทางของเราด้วยนะคะ แล้วติดตามมาเที่ยวกับพวกเราอีกใน อี พี ต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ